สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่วัดปู่45เด้อค่ะพอดีจะมาตามเลขวิ่งของปู่เนาะว่าปู่จะให้ตัวเลขตัวใดเนาะงวดนี้ ไปเบิ่งน้ำกันเด้อจ้า น้ำกันเด้อค่ะว่าปู่จะให้ตัวใดเนาะ
เออเอา FC เนาะก็พิจารณาตามแนวทางเอาเลข ไปลดต้นทุนซะก่อน
ค่ะปู่
เลขดับเอาเลขดับแคปเอา
แคปเอาเด้อจ้านี่เลขดับปู่เด้อ
แคปเอาเลขดับเลขดับบนล่างสูตรแรก สูตรแรกยกมาตั้งนี้แล้วไปกลับดับบนล่างสูตร2ไปกลับดับบนล่างสูตร3ไปกลับดับบนล่างส่วนเลขเหลือดับ ก็สิอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเลขเด่นรวย อันนี้ไปบนไปล่างเด้อพี่น้องบ่ได้เน้นเพราะว่า เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
ค่ะ
ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมในการฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ก็ คิดก่อนลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีเลขชอบอยู่ในนี้ก็เป็นเลขกำลังวันอาจารย์ก็มีเลขกำลังวันนี่เนาะเอาก็แคปเอา
ค่ะปู่
จังเลขกำลังวันงวดที่แล้วนี่เนาะออกวันศุกร์เห็นปะ
ค่ะ
10เนาะ มานี่ก็
โอ้
618เนาะ
เข้าทั้งล่างทั้งบนตัวเหรอปู่เนาะ
ทั้งหลังทั้งบน
ป๊าด
แคปเอาไปเป็นแนวทางได้ส่วนงวดนี้ วันที่16เดือนเมษายนนี้เนาะที่16สงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮานี่
ค่ะ
ก็มาชื่นใจน้ำเลขกำลังวันอ่ะก็มาคิดเป็นแนวทางเสริมปัญญาเนาะ เป็นแนวทางแค่เสริมปัญญาเลขกำลังวันมีอยู่แล้วเพียงแต่เรามาคัดเด่นเน้น
ค่ะ
เมื่อนี้ก็มาเบิ่ง อาจารย์มีวิ่งบนเงินล้าน2ตัวตรงแล้วก็ ชุด3ตัวโต๊ดแล้วก็เต็งโต๊ดอ่ะ
ค่ะ
ก็มาเบิ่งกันโลด3ตัวเต็งโต๊ดของอาจารย์ งวดที่แล้วนี่ก็เข้าตรงๆเต็มๆเลย3ตัวโต๊ดเนาะ เข้ากันแบบชนิดที่เรียกว่าชื่นใจเลย อ่ะนี่ของงวดที่แล้ว ผู้ใด
ป๊าด
เบิ่งบ่ทันติดตามบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลังได้เด้อ
อันนี้งวดที่แล้วของพระอาจารย์เด้อค่ะนี่
งวดที่แล้วนี่อาจารย์ก็ให้เน้น6คู่เนาะที่
ค่ะ
ขีดสังเกตตัวขีดเส้นแดงๆนี่นะ
ค่ะ
ทั้งหมดมันจะมี10ชุดแหละแต่เรา ที่อาจารย์ชอบและเน้นเต็งโต๊ดก็คือตัวขีดเส้นที่แดงๆคือ1 2 3 4 5 6ปรากฏว่า618นี่เขาตัวตรงโต๊ดเนาะ
ค่ะ
แต่เป็นชุด3ตัวโต๊ดเด้อ FC ทำความเข้าใจและอ่านให้เข้าใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเต็งโต๊ดหมดนะเป็นชุดโต๊ด แต่ที่อาจารย์เน้นสีแดงนี่คือเต็งโต๊ดเนาะทำความเข้าใจแบบนั้นเอ้ากับสำหรับงวดนี้
ค่ะ
ก็พิจารณากันอ่ะอาจารย์ก็ยกมาให้แล้วเลขวินบน3ตัวโต๊ด1 2 5 7 9
ค่ะ
1 2 5 7 9แล้วตัวเต็งโต๊ดอาจารย์ก็ขีดเส้นไว้เหมือนเดิมลักษณะเดียวกันเนาะ ตัวขีดเส้นสีแดงนะพี่น้องจะเป็นเต็งโต๊ดก็คือ
อืม
1 2 3 4 5 6เนาะ
ค่ะ หกตัวคือเก่าเนาะปู่เนาะ
6ตัวคือเก่า กาสำหรับผู้งบหน่อยอาจารย์ก็เน้นให้หางเดียว อันนี้เต็งโต๊ดหางเดียวสำหรับคนงบน้อย
อื ม
ทุนน้อยคนงบน้อย ทุนน้อยและชอบในตัวเลข อันนี้คือตัวตรงไม่ต้องโต๊ด
ค่ะ
สองชุดนี้นะ
ค่ะ
คือ3ตัวตรงไม่ต้องโต๊ดอันนี้ก็คือเต็งโต๊ด
ค่ะ
เน้นให้ชุดเดียว
เลขก็งามเนาะ
ในเลข3 ตัวโต๊ดเอาแคปเอาเด้ออ่ะก็เป็นแนวทางดีๆมาฝากกัน เดินดีพี่น้องเดินดีคือจังงวดที่แล้วอ่ะนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ เลขงามเนาะปู่เนาะ
เลข พิจารณา บัดนี้มาเบิ่ง2ตัววิ่งบนเงินล้าน
ค่ะ
มาเบิ่ง2ตัววิ่งบนเงินล้าน วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ก็ให้แนวทางมาที่ ตามสูตรอาจารย์เลขที่ออกไปแล้วนี่970 618ข้างล่าง10เนาะตามสูตรเด่นของอาจารย์ก็
ค่ะ
จังซี่อันนี้เอาไปคิดเองทำเองแล้วก็ซื้อเองได้นะเผื่อบางทีอาจารย์จะเปลี่ยนสูตรเพราะว่าถ้าลงไปเรื่อยๆเจ้ามือเขาสิกันเขาสิอันเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สิหาเลขลอตเตอรี่ยากบางทีอาจารย์ก็เปลี่ยนสูตรไปตามธรรมดา
ค่ะปู่ ค่ะ
อันนี้คือสูตรรวมแล้วก็สูตรวิ่งบนเงินล้านเนาะ
ค่ะ
ก็เนี่ยเฮ็ดง่ายๆเอาหลักแสนมานี่ตั้งไว้ แล้วก็นับไปโลด901มานี่เอาหลักร้อยนี่บวกหาคงที่ หลักร้อยบวกหาคงที่ก็นับไปเลย6บวก5ได้11ก็1มาตั้งก็นับไป1 2 3มานี่ก็หลัก8หน่วยคงที่
ค่ะ
บวกหาคงที่ก็จะได้13ก็นับไป3 4 5มานี่ก็หลัก10ล่างบวกหาคงที่นับไป2ตัวคือ6 7แล้วบัดที่นี่เป็นยังเฮ็ดขีดสีแดงๆเอาก็มาเบิ่ง อาจารย์ก็คือมีแนวทางตามนี้036นี่ดับอัตโนมัติเนาะบ่มี
ค่ะปู่
เนาะ 036นี่ดับอัตโนมัติ คือ036นี่ดับอัตโนมัติแล้ว ก็อยู่ในนี่ก็มีสูตรดับในตัวอีกคือ1บวก1เป็น2ดับ2 0 3 6นี่ดับอัตโนมัติแล้ว1บวก1เป็น2ดับ2 8บวก8เป็น6ดับ6 4ในสูตรดับชนเลขดับ กำลังวันแล้วก็4นี้เป็นเลขที่มายากแล้วก็ดับไปแค่สูตรหนึ่งแต่ก็ตัดดับเลย ก็คือดับ มีดับ0 2 3 4 6ในชุดนี้
ค่ะปู่
ก็เลยที่เหลือเลขวิ่งบนเงินล้านคือวิ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
ชัดเจนเนาะฟังชัดเจน วิ่งเก้าและจับคู่ไปที่เอานี่9กับ1นี่บ่มานำกันเด้
ค่ะ
ในสูตรบนนี่9กับ1บ่มานำกัน1 2 3บ่มานำกัน3 4 5บ่มานำกัน6 7บ่มานำกันในสูตรก็จับมาได้เป็น9 5เนาะ
ค่ะ
พอ9กับ1นี่บ่มานำกัน9 5ก็มาตั้งไว้นี่คือเด่นที่สุด9 7เนี่ยก็ชุดที่2คือเด่น2ชุดเนี่ย9 5 9 7ตัวรองได้บาทนี่1 1นี่ออกได้ดิเนี่ย
ค่ะปู่
1 1นี้ออกได้แต่อาจารย์ไม่ได้ลงสำหรับคนที่ชอบเนาะชอบเลขตัวเดียว
ค่ะ
1 1ก็มีชุดเบิ้ลชุดเดียวนี่แหละคือ1 1เนาะ
ค่ะปู่
1 1แล้วทีนี้ก็เอา1นี่มาจับใส่กับ1 5เห็นปะ
ค่ะ
เนี่ย1 5แล้วก็1 7เนี่ยตัวรอง เอา
ค่ะปู่
ก็ตัวเด่นตัวรองก็นี่ละสลับเอา
ค่ะ
สลับเอาคือว่า เอาเก้าอยู่หลักสิบเอาหนึ่งอยู่หลักสิบในชุดนี้ถ้าเอาเก้าหลักสิบหนึ่งหลักสิบสิได้โตเต็งโต๊ด หนึ่งหลักสิบเก้าหลักสิบสิได้โตเต็งโต๊ด
ค่ะ
เข้าใจเนาะอันนี้คือสามชุดโต๊ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เห็นบ่7 9 5นี่อาจารย์ให้เต็งโต๊ดแบบบ่ต้องกลับ เนี่ยคือเอาหนึ่งเอาสองไว้หลักสิบคือเอาหนึ่งไว้หลักสิบเลยนี่หนึ่งกับ เก้า นี่หลักสิบเป็นบ่
ค่ะ
9 7อ่ะนี่ก็ นี่ที่อาจารย์เน้นเป็นยังนี่ เนี่ย7 9นี่ เนี่ยเห็นบ่นี่เป็น7 9 5อันนี้เก้าหนึ่งไว้หลักสิบ นี่เก้าหนึ่งไว้หลักสิบนี่ก็หนึ่งไว้หลักสิบหนึ่งไว้หลักสิบเอาเก้าหลักสิบก็สิได้เป็นชุดเต็งโต๊ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอากา ในคลิปนี้ก็นำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางขอให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินและให้มีโชคมีชัยร่างกายแข็งแรงปลอดภัยเนาะ
สาธุปู่
อยู่ไสก็ เขาเรียกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมีอายุยืนเป็นลาภอันประเสริฐแถมมีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลขวิน2โต3โต1579บนงวดนี้จัดให้คือ9597ล่อง1517ตามนี้เข้าใจเอาให้เรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะสาธุปู่อันนี้คือเลขวิ่งบนเงินล้านของปู่45เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการ คนที่งบน้อยเนาะ ไปเลือกเบิ่งว่าโดนอกโดนใจไผบ่เด้อจ้า ฝากติดตามช่อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปตัวเลขเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า